บรรยากาศคึกคักครับนักท่องเที่ยวไทยจีนแห่ชมวัดโลกโมฬี กราบพระปางหมอยาแห่งเดียวในไทย นักท่องเที่ยวไทยจีนสุดคึกคักครับแห่ชมพระธาตุเจดีย์วัดโลกโมฬีและกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปปางหมอยาแห่งเดียวในประเทศ เชื่อว่าทำให้หายหรือบรรเทาจากอาการเจ็บป่วย รวมทั้งนำไข่ไก่ไปแก้บนขอพร อาเทพแห่งความรักล้านนาที่วัดโลกโมลีกลางเมืองเชียงใหม่ ประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนไต้หวันปากันนั่งรถสามล้อตุ๊กๆเป็นขบวนใหญ่มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และส่งน้ำพระธาตุเจดีย์จนเต็มวัดแทบไม่มีที่จอดรถ รถเนี่ยต้องวนออกไปจอดด้านนอกวัด นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนปากันไปไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางหมอยาซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทย เพื่อขอให้สุขภาพแข็งแรงหรือว่าบางคนเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยบาหาย ก็เลยมาขอพรให้หายจากอาการเจ็บป่วย หรือใจให้บรรเทาเบาบางลง บางคนหายจากอาการเจ็บป่วยก็ปิกมากราบไหว้บูชา ส่วนวัยรุ่นหนุ่มสาววัยทำงานก็จะมาอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เทพความรักแห่งล้านนา พระนางจิรประภามหาเทวี มีตึงมาขอพรและมาขอแก้บนด้วยไข่ไก่หรือว่าผลไม้ หรือบางคนก็จะซื้อชุดไทยมาถวายยังให้บรรยากาศคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับกระที่พระครูไพบูลย์เจตินานุรักษ์เจ้าวาดวัดโลกโมลียังได้ให้พ่อครัวของวัดเปิดโรงทานจัดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูหม้อใหญ่ให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัดได้กินกันฟรี ซึ่งก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยมาต่อคิวรับประทานก๋วยเตี๋ยวกันจำนวนมาก